หนังสือของเอโนคน่าเชื่อถือได้แค่ไหนเหรอครับ ผมเองเนี่ย ดูหนังสือของเอโนคนะพี่น้องลองดูไม่ต้องเชื่อผมนะครับดูด้วยตัวท่านเองหาซื้อแล้วอ่านดูว่าข้อความในหนังสือม้วนของเอโนคเนี่ย มีอะไรที่อ้างอิงพระคำของพระเจ้าบ้าง ท่านซื้อมาอ่านด้วยตัวเองครับโหลดมาเลยนะแอปพลิเคชัน MEB โหลดอีบุ๊กมาซื้ออีบุ๊กมา ท่านลองอ่านดูท่านลองจับผิดก็ได้ท่านลองหาข้อความดูซิว่ามีส่วนใดที่ไม่เหมือนพระคำของพระเจ้าบ้างอ่านเลยดูเลยตัดสินด้วยตัวท่านเองเลยเพื่อท่านจะได้รู้นะครับท่านจะได้เข้าใจว่าถ้ามันจริงท่านก็ประจักษ์แจ้งด้วยตัวท่านเองถ้ามันไม่จริงท่านก็ประจักษ์แจ้งด้วยตัวท่านเองอ่านด้วยตัวท่านเองนะครับถ้าเจาะลึกมาตั้งแต่ตอนแรก EP ที่1มากับผมเนี่ยผมอ้างอิงข้อความที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบิดาแห่งคริสตจักรยุคแรกอ้างถึงหนังสือของเอโนคนะครับ แล้วมีพระคัมภีร์แต่ละข้อแต่ละตอนเนี่ยที่อ้างอิงเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับไหนๆตั้งใจถามมาอย่างนี้เนี่ยผมไม่ให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับ โอเค ท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าท่านมาถามถูกคนแล้วนะครับ มาอ่านพระคัมภีร์ตามกับผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อพี่น้องของเราชื่ออะไรนะฮะ ซองคริสเตียนนะครับคุณซองคริสเตียนนะครับเป็นชื่อนามแฝงก็ไม่เป็นไร มาอ่านข้อความตรงนี้ด้วยกัน ดูครับ พระคัมภีร์ที่อ้างอิงจากหนังสือของเอโนค เป็นหัวไม่ใช่เป็นหางมีอยู่ในเอโนคบทที่103ข้อ11แล้วก็ตรงกับอิสยาห์ด้วยเห็นไหมครับ คนบาปจะถูกชั่งบนตาชั่งเที่ยงธรรมในเอโนคบทที่41ข้อ1และตรงกับดาเนียลบทที่5ข้อที่27พระเจ้าไม่เห็นแก่หน้าคนใดไม่ลำเอียงอยู่ในเอโนคบทที่63ข้อ8ตรงกับเอเฟซัสบทที่6ข้อ9จะเป็นการดีอย่างยิ่งที่คนบาปจะไม่เกิดมาตรงกับเอโนคบทที่38ข้อ2ตรงกับมาระโก นะบทที่14ข้อ21ท่านแคปหน้าจอไปอ่านเลยครับ ในหนังสือม้วนของเอโนคนะ เราจะได้รับการปกป้องอยู่ภายใต้ร่มปีกของพระเจ้าตรงกับเอโนคบทที่อยู่ในเอโนคบทที่39ข้อ7ซึ่งตรงกับพระคัมภีร์สดุดีบทที่17ข้อ8ดูครับคำพยากรณ์ถึงพระเมสสิยาในหนังสือม้วนของเอโนค ในเอโนคบทที่105ข้อ2อันนี้เรายังไม่ถึงกันนะเรายังเรียนไม่ถึง พระเมสสิยาจะเป็นพระบุตรของพระเจ้าอยู่ในเอโนคบทที่105ข้อ2ครับและอยู่ในยอห์นบทที่1อยู่ใน1ยอห์นบทที่5ข้อ5อ้างอิงไปเลยครับผมจะตอบให้คุณซองคริสเตียนได้รู้เลยว่าน่าเชื่อถือแค่ไหนพระเมสสิยาเป็นความรอดในหนังสือของเอโนคบทที่40ข้อ5ตรงกับกิจการบทที่4ข้อ12ความรอดมาจากการกลับใจใหม่และเชื่อในพระนามของพระองค์อยู่ในเอโนคบทที่50ข้อที่2ถึงข้อที่3ตรงกับลูกาบทที่13ข้อ3ความรอด มาจากการเชื่อในพระนามของพระเมสสิยาตรงกับเอโนคบทที่45ข้อ3และเอโนคบทที่48ข้อ7ตรงกับในกิจการบทที่4ข้อ12ความรอดคือความชอบธรรมเพราะความเชื่ออยู่ในเอโนคบทที่39ข้อ6อยู่ในโรมบทที่4ข้อ11เป๊ะเลยฮะ โอเคนี่น่าสนใจมาก พระเมสสิยาจะถูกเรียกว่าพระวาทะอยู่ในเอโนคบทที่90ข้อที่38ตรงกับยอห์นบทที่1ข้อที่1พระเมสสิยาจะถูกเรียกว่าบุตรมนุษย์ อยู่ในเอโนคบทที่46ข้อ2ถึงข้อ3ตรงกับมัทธิวบทที่9ข้อที่16พูดง่ายๆมาหนังสือของเอโนคเนี่ย เอโนคไปเจอบุตรมนุษย์มาแล้วครับ เอโนคไปเจอบุตรมนุษย์มาแล้ว บุตรมนุษย์ดำรงอยู่กับพระบิดาตั้งแต่นิรันดร์กาลจวบจนนิรันดร์กาลในเอโนคบทที่48ข้อ6อ้างอิงได้ใน2ซามูเอลบทที่7ข้อ14การหลั่งเลือดของพระเมสสิยาสำคัญต่อความรอดของมนุษย์ อยู่ในเอโนคบทที่47ข้อ2และข้อ4ตรงกับมัทธิวบทที่26ข้อ28เห็นไหมครับดูฮะอันนี้เรื่องบุตรมนุษย์นะผ่านไปแล้วนะครับ โอเคมาถึงเรื่องคำสอนที่ หนังสือม้วนของเอโนคตรงมากเลยกับพระคัมภีร์ ไม่มีใครเป็นคนชอบธรรมสักคนเดียวในเอโนคบทที่81ข้อ5ตรงกับโรมบทที่3ข้อ10ท่านไปอ่านด้วยตัวเอง ครับ ชัดเจนมากเลยนะ พูดถึงเรื่องของโนอาห์กับครอบครัวบ้างจะอยู่ในเรือ1ปีเต็มหนังสือม้วนของเอโนคใน1บทที่106ข้อ15ตรงเป๊ะเลยกับปฐมกาลบทที่7ข้อ11และ8ข้อ14ว่าเอโนคและครอบครัวอยู่ในเรือ1ปีเต็ม ถ้ามีหลักฐานเยอะขนาดนี้ ท่านลองตอบดูท่านเองครับว่า น่าเชื่อถือหรือเปล่าอ่ะไม่ต้องตอบก่อนก็ได้ไปศึกษาซะ นะครับเพื่อท่านจะได้รู้ว่า เราไม่ได้สอนของมั่วๆผมมีอ้างอิงพระคัมภีร์ทั้งหมด และถ้าสอนของมั่วๆเนี่ย ผมเลือกที่จะไม่พูดดีกว่าไหม เอาตัวเองมาเสี่ยงทำไมถูกไหมครับ ทุกอย่างมีหลักฐานหมดถ้าท่านมีหัวใจที่ยุติธรรมท่านจะรู้ว่าสิ่งที่พูด ทั้งหมดเลยเป็นเรื่องจริง นะครับขอบคุณสำหรับคำถามขอบคุณสำหรับความกล้าที่ท่านถามมานะครับผมตอบได้ทั้งหมดแหละ